ถ้าตราบใดที่เรายังไม่ได้ถึง การสิ้นการนิพพานเนี่ย แต่เราจะได้ผลอันเลิศไง ในบรรดาความเลื่อมใสในธรรมทั้งหลายเนี่ยถ้าความเลื่อมใสแบบนี้เกิดขึ้นในผู้ใด จะอำนวยผลอันเลิศแก่ผู้นั้น นะสองแล้วนะ ภิกษุทั้งหลาย สังคตธรรมมีประมาณเท่าใด อริยมรรคองค์แปด องค์แปดนี่ต้องไล่ให้ฟังไหม หนึ่ง สัมมาทิฏฐิแปด สัมมาสมาธิ ถ้าถามแบบนี้ยากเนาะถ้าไล่ไปเรื่อยๆเนี่ย ตอบได้หมดแต่ถ้ามากระโดดลัดเอาแบบนี้นี่คิดยาก <laughs> มันจะเสียเวลาเยอะ <laughs> อย่างพวกเราเนี่ยโอ้ยเอาหัวกับท้ายก็พอแล้ว นะ ผู้ใดเกิดความเลื่อมใสในอริยมรรค ชนเหล่านั้น ชื่อว่าเลื่อมใสในธรรมอันเลิศ อันนี้ก็ยังนับว่าเป็นอันที่สองอยู่ เพราะว่า นิพพานก็เป็นธรรมอริยมรรคก็เป็นธรรม นะยังนับอันสองนะ ส่วนอันที่ สามเนี่ย หมู่ก็ดีคณะก็ดีมีประมาณเท่าใด หมู่สาวกของพระตถาคต สี่คู่แปดบุคคล รู้จักไหมสี่คู่นับยังไง มรรคบุคคลสี่ผลบุคคลสี่มรรคสี่ผลสี่ บัณฑิตกล่าวว่าเป็นเลิศ กว่าหมู่และคณะเหล่านั้น ชนเหล่าใดเลื่อมใสในพระสงฆ์ ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในหมู่ผู้เลิศ ผลอันเลิศย่อมมีแก่ผู้ที่เลื่อมใส ในพระสงฆ์ผู้เลิศ จากนั้นพระองค์ก็สรุปนะ เมื่อชนทั้งหลายเลื่อมใสแล้ว ในพระรัตนตรัยที่เลิศโดยความเป็นของเลิศ รู้แจ้งธรรมอันเลิศ เลื่อมใสแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ซึ่งเป็นทักขิเนยบุคคลผู้ยอดเยี่ยม เลื่อมใสแล้วในธรรมอันเลิศเป็นที่สิ้นกำหนัด และเป็นที่สงบเป็นสุขเลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศเป็นบุญญาเขตยอดเยี่ยม ถวายทาน ในพระรัตนตรัยที่เลิศ บุญอันเลิศย่อมเจริญแก่ผู้นั้น อายุวรรณะยศเกียรติคุณสุขและพละอันเลิศย่อมเจริญแก่ผู้นั้น นักปราชญ์ นะถวาย ไทยธรรมแก่พระรัตนตรัยที่เลิศ ตั้งมั่นอยู่ในธรรมอันเลิศแล้วเป็นเทวดา ถ้ายังเกิดอยู่เนี่ยจะเกิดเป็นเทวดาก็ตามเป็นมนุษย์ก็ตาม ย่อมเป็นผู้ถึงความเลิศ บันเทิงอยู่ในที่นั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงได้ช่องทางที่จะได้ผลอันเลิศ แต่เราต้องรู้ในสิ่งที่เลิศ การจะรู้จักพระพุทธเจ้า รู้จักพระธรรมรู้จักพระสงฆ์แท้จริงถูกต้อง ไม่ใช่เรื่องที่จะใช้เวลาน้อยๆใช้ความพยายามนิดหน่อย ก็จะต้องใช้เวลาใช้ความพยายามในการศึกษาทำความรู้จักทำความเข้าใจในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมในพระสงฆ์พอสมควร เมื่อเราได้แล้วความเลื่อมใสจะเกิดขึ้น เกิดบ่อยเลิศบ่อย นะทีนี้โยมนะขับรถมาแต่ละทีนี่ให้มันเลิศ ขับรถมาได้อะไร ไม่รู้ว่าเล็งไว้ที่ร้านอาหาร นะเล็งไว้ที่ของแปลกของกินสถานที่ท่องเที่ยวอันนี้มันจะไม่เลิศ เราไม่ได้ห้ามสิ่งพวกนั้นมันจำเป็น คนเราก็ต้องกิน แต่เราต้องรู้จักว่า อะไรคือประธาน อะไรคือเป้าหมายสูงสุดที่เราจะต้องมาในแต่ละครั้งอย่างครั้งนี้ เราก็ได้มาทำความเลิศให้เกิดขึ้น นะได้อาศัย สถานที่ที่โยมก็บอกว่าอยากให้มันเป็นประโยชน์ ก็อย่างนี้นี่เราก็ขอแรงกันนี่ ขอแรงใครมั่งนี่ ถ้าเรามาคนเดียวมันก็มีแรงเดียวเนาะ มาหลายคนก็ขอแรงคนละเลื่อมใสสองเลื่อมใสสามเลื่อมใส หลายคนหลายเลื่อมใสก็หลายแรง นะครั้งนี้ก็ได้ครั้งหนึ่ง นะครั้งต่อๆไปมีโอกาสก็มีอีกมีอีกบ่อยๆมันก็จะเกิดประโยชน์ไง ประโยชน์ที่ว่าคืออะไร เราก็ได้ทั้งธรรมเจดีย์ ได้ทั้งบุญอันเลิศ เพราะเรารู้จักภาชนะบุญอันเลิศก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ถูกต้องนั่นเองนะ อันนี้ก็เลยต้อง สมควรแก่เวลาเนาะ จะพูดยาวไปกว่านี้เนี่ย อาตมาเนี่ยนะ คือท่านทั้งหลายเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่อาตมานี่เหนื่อยสิ <laughs> นะท่านทั้งหลายเนี่ยให้ฟังถึง6 ทุ่มเนี่ยก็น่าจะสู้ไหวนะเนี่ย ดูหน้าตาอาการแต่ละคนเนาะ แต่อาตมาเนี่ยมันจะไม่ไหวสินะ ช่วงนี้ เดินทางบ่อย นะเดินทางบ่อยแล้วก็จะต้องเดินทางต่ออีก นะอากาศแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะ อากาศเปลี่ยน อาหารก็เปลี่ยนด้วย <laughs> อากาศเปลี่ยนอาหารเปลี่ยน นะเราก็ ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่ง นะได้เกิดประโยชน์ ได้ทำ นะกุศลพิเศษที่เราอาจจะ ไม่เคยรู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ประจำเนี่ยเขาเรียกว่าธรรมเจดีย์ได้ด้วย นะที่พวกเราสวดมนต์ทุกเช้าทุกเย็นแต่อย่าสักว่าสวดนะ อย่าสักแต่ว่าปากว่าไปเฉยๆวางจิตให้มันเกิดความเลื่อมใสเนี่ย ทีนี้เนี่ย เวลาเราจะไปกราบพระพุทธเจ้าเราจะกราบยังไงให้มันได้ครึ่งของพระเจ้าประเสนกราบ พระเจ้าประเสนกราบนี่แกทั้งกราบทั้งจูบทั้งนวดเนาะโอ้มันหลายอย่างเหลือเกินเนาะ ด้วยความที่จิตเขา คิดอารมณ์พิเศษขึ้นมานะเราได้ช่องทางแล้ว เราก็จะได้ไปทำให้มันเกิดขึ้น แล้วก็เกิดบ่อยๆด้วย นะท่านทั้งหลายให้คิดอย่างนี้เสมอ ให้มองไกลๆตรงนี้น่าเป็นห่วง ส่วนใหญ่พวกเราเนี่ยมันมองใกล้ๆเรามองเฉพาะหน้าเนี่ยชีวิตเนี่ย ว่าตอนนี้เราเป็นอะไรเรามีอะไรอยู่ แต่ว่าข้างหน้าทิศทางของชีวิตเนี่ย คิดกันบ้างไหม ที่เราจะต้องเดินทางต่อไปข้างหน้าเนี่ย นะมันมีแต่กองทุกข์รออยู่ นะ ตอนนี้ก็ทุกข์ นะเอาทุกข์ ตอนกินเนี่ยก็ทุกข์ ถ้าไม่กินก็แก้ทุกข์เก่าไม่ได้ หิว หิวก็เป็นทุกข์ ก็เลยต้องไปกิน ขณะที่กินเนี่ยก็ทุกข์นะ เจอเผ็ดๆเข้าไปโอ้โห มันไม่รู้มาจากไหนน้ำตาน้ำมูก นะ ร้อนไปทั้งตัวเลยนะอ้าวทุกข์ต้องขบเคี้ยวแต่ละคำแต่ละคำ ทุกข์ กินเสร็จ หายหิว นะบางคนกินเกินเอาทุกข์ใหม่เริ่มเอาเลยเนี่ยหาอีนงอีโนอะไรอีกนะคลายกรดลดแน่นเฟ้อว่างั้น นะ ไปอีกนะ ไปห้องน้ำ ไปล้างออก นะ แก้ทุกหนึ่งทุกใหม่ต่อ มีทั้งวี่ทั้งวันเดี๋ยวก็ต้องนั่ง นั่งตลอดก็ไม่ได้มันบีบ นะมันบีบคั้นเราก็ต้องเปลี่ยนต้องแก้ นะเรียนอยู่แบบนี้เนี่ยมันจะได้พิจารณา ไม่ต้องลึกซึ้งมาก อย่าไปเข้าใจว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยจะต้องอะไรที่ลี้ลับลึกซึ้ง นี่แหละอยู่ในชีวิตปกติ นะ ว่า เล็กๆน้อยๆที่มันเป็นประจำตัวเนี่ย มีตลอดเวลา ส่วนเวลาเจ็บป่วยหนักๆอันถือว่าทุกข์พิเศษ แต่ไม่มีเจ็บป่วยหนักๆทุกข์มันก็มีอยู่ตลอดเวลา นั่งอยู่ตรงนี้ทุกข์กันไหมเนี่ย ทำไมทุกข์คงไม่ขยับอะเนาะ ไม่ขยับ นะพูดอยู่ตรงนี้ทุกข์ไหมเนี่ย ทุกข์แต่เพราะอยากได้บุญก็เลยต้อง ทนพูดเอา นะลืมเรื่องทุกข์ไว้ก่อน แล้วก็ตั้งจิตให้เป็นไป เพราะว่า เราได้เห็นแล้วว่า เมื่อเราได้กล่าว กล่าวถึงพระพุทธเจ้า กล่าวถึงพระธรรมกล่าวถึงพระสงฆ์ จิตเลื่อมใสย่อมเกิด ท่านบอกว่ามันเป็น ธรรมเจดีย์เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ นี่แหละนะ ก็ ท่านทั้งหลายเอาหลักวิธีนี้ไปเจริญ ตอนที่เรานั่งรถมาเนี่ย ได้ลองแย่ไปนิดๆเสื่อมไปเยอะเหมือนกันนะ เราเรียนกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะ ใครจำได้ เราเรียนกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะ ฮะ ก่อนโควิดแล้วก็หายไปเลยเนาะ เป็นยังไงทีนี้ ถามเนี่ยเงียบสนิท นะ เนี่ย มันเป็นเครื่องยืนยันว่า พอเรา ห่างๆเขาเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไป แต่ว่ามันมีหลายๆอย่างที่มันไม่เคยหายนะ เราก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่กับมันตลอดเวลาไม่เคยลืมเลย แต่ไอ้เรื่องที่มันจะเป็นที่พึ่งเนี่ย เราลืมเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย มองไกลๆที่พระพุทธเจ้าบอกว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกนี่ง่ายหรือยาก ยากการที่เราจะได้เป็นมนุษย์ง่ายหรือยาก การที่เป็นมนุษย์แล้วจะได้มาเจอพระพุทธเจ้าง่ายหรือยาก นะเราต้องรู้อะไรคือควร ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก เราไม่ได้ห้ามการทำมาหากิน เราไม่ได้ห้ามการแสวงหาทรัพย์ แต่เราต้องรู้ เราต้องไม่หลงประเด็นว่า สิ่งเหล่านี้จะให้ประโยชน์เราได้ยังไง ส่วนที่พึ่งแท้ที่เราจะต้องเตรียมเป็นเสบียงสำหรับการเดินทางต่อๆไปเนี่ยมันคืออะไรเราก็ไม่ควรที่จะ ให้มันเปล่าในแต่ละวันนะต้องได้สั่งสมบุญ ได้ให้ทานได้รักษาศีล ได้ทำสมาธิได้ใช้ปัญญาพิจารณาอะไรต่างๆอยู่เสมอๆนี่ก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ คราวครั้งนี้ก็ต้องอนุโมทนานะกับ เจตนาของท่านผู้ริเริ่มและเจตนาของท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมกุศลกันในครั้งนี้ นะก็ขอให้ เจตนานี้สำเร็จเป็น พืชกุศลเจตนาปลูกลงไปใน พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยดี อำนวยผลประโยชน์ นะเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติท้ายที่สุดก็เป็นนิพพานสมบัติให้แก่ทุกๆชีวิตโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
อาจารย์ เดี๋ยวค่อยขึ้นข้างบน เดี๋ยว อาจารย์พักสักแป๊บนึงนะเจ้าค่ะแล้วเดี๋ยวมาพัก บูชา
ทำอะไรนะ
อาจารย์พักสักแป๊บ
พักแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนี่ประมาณกี่วินาที
ที่อาจารย์ ต่อ ก็บูชาที่ข้างล่างก่อนเวียน3 รอบนะคะ
บูชาข้างล่างก่อน
แล้วก็ขึ้นข้างบนก็จะได้เย็นหน่อยอาจารย์
กล่าวทีเดียว
ตรงนี้เลยตรงนี้ก่อนตรงนี้ค่ะ
กล่าวทีเดียวใช่ไหม
บูชาที่นี่ก่อน
ก็คือกล่าวทีเดียวแล้วก็บูชาแล้วก็เดินขึ้นเลย
กล่าวทีเดียวใช่ไหม แล้วกล่าวทีเดียวแล้วก็เวียนทีเดียวเลยได้ได้ได้ ได้ 10 นาที ใครจะเข้าน้ำ ห้องน้ำไม่รู้หลังไหนเปิด ไม่ว่าไป
เดี๋ยวลองดูอีกทีเอาก่อน
ห้องน้ำหลังไหนที่เขาเปิด ก็มี
อันนี้พระอาจารย์ปิดก่อนนะครับ อันนี้ปิดยังครับ ปิดยังครับ
อันนี้ไม่นั่งปิดอ่ะ คล้ายๆกับระบบปิดมันยังไงไม่รู้ คล้ายๆกดแล้วเดี๋ยวมันเปิดอยู่ อันนี้ใช้ได้เลย
ห้องน้ำที่เรือนกรรมฐานหลังไหนใช้ได้คะ น้ำนายบัวแดงเปิดแล้วหมายถึงว่าเข้าได้ไหมคะ อ๋อแล้วต้องไปเข้าที่ไหนคะ
พระอาจารย์จะฉัน
อ๋อไปที่โรงครัว ที่โรง ที่หน้าหอฉันล้างแล้วใช่ไหมคะทำความสะอาดแล้ว ไม่มีกระดาษอะไรไหมคะ อ๋อใช่ไหมคะ
สีส้มสวย
นั่งรถแล้วไปข้างนอก นั่งรถตู้ไป ห้องน้ำจะอยู่ ไม่ มันจะอยู่ตรงที่โรงครัวเก่าตรงนั้นน่ะที่เคยมาใช่ไหมคะก็ต้องความสะอาดไปเข้าตรงนั้นได้ ก็เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วกันแล้วค่อยมาทำกิจกรรมต่อ ได้เข้าห้องน้ำ ไปเข้าไม่ไปเข้าไปเข้าไม่ปวด ไปห้องน้ำเสร็จ ไปห้องน้ำเสร็จแล้วไปก็รีบไปบูชาแล้วก็เวียนเลย
โอ้งั้นเดี๋ยว ไว้ก่อนนะครับ
ไปเดี๋ยวเข้ารถตู้ไปเลยไป